ปลาตกถังมันหลายที ปูเต็มอายาอยู่ปลา ปุ้ยปลาตกถังปลาตกถังอีปลาตกถังมันหลายที ปูเต็มอายาอยู่อุ้ย ปุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาตกถังเด้อครับเด้ออุ้ยอุ้ยจับไปเพชรจับไปมันสิ อุ้ย อุ้ยปลาตกถังเบิ่งเนี่ยอุ้ยฝนตกไหมแล้ว น้องเบ็ด เท็ดเป็นบ่อนี่นะครับมันก็สิบืนมาบืนมาโอ้ตกถังอีหลีว่ะเบิ่งเต็มกากซากอยู่โอ้ย โอ้ยปลาอย่างมาไหลเถอะว่าปลาเค็งไหม ปลาหมอไหม เฮ้ยจับไปเบ็ดจับไป ได้ได้จากตัวใส่นับใส่ดู เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียน
เอา จากใส่จากจากตัว เนอะโอ้ยหลายแท้สะอ่อนนะครับนี่บ่เป็นธรรมดานะครับนู่นนี่โคตรสะอ่อนเลย
หนึ่ง สอง สาม
ดูล่ะเอา
สี่
ปุ้ย
ห้า
ปาดสิได้
หก
ปาด
เจ็ด
เจ็ดแล้วปุ้ยเบิ่งเนี่ย
แปด เก้า
โอ้ยยังบ่เบิดอีก
สิบ สิบตัวครับ
โอ้ยสิบตัว ปาดเบิ่งเนี่ย โอ้นี่ป่าตื้นน้ำไหมนะครับเราก็ความฉลาดน้อยของน้องเบสก็สิมาเฮ็ดเป็นทางเดินทางนี่ของป่าแล้วป่าก็สิมาตกหลุมตกถังเฮ้ย สุดยอดอีหลีวะหมึกน้องเบสนี่ โอ้ยเบิ่งเนี่ย โอ้ยไปเข่งบ่แม่นมีแต่โตไข่ๆด้วยนี่ไหม โอ้ยเบิ่งเนี่ยหลายคักเว้ยโอ้ยามรอบเดียวได้เนี่ย <laughs> ถิ่มไว้ประมาณจากชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ได้ยังสิ มีอีกไหมเพชร <laughs> โอ้ยบอนี่ได้หลายแท้นะครับเบิ้งน้องเบสไปเบิ้งอีก หมองหนึง ดูล่ะ มีไหม ยังไม่ดูเหรอ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนจังใดกูสิขึ้นได้ละบัดนี้นะเบส <laughs> ขึ้นยากด้วยเนี่ย เอา ก็อึ๊บ อึ๊บ ฮึบ ฮะ ทางนั้นบ่มีบ่ บ่มีทางนั้นบ่มี บ่มีก็ถอยมา โอ้ยสะอ่อนคักจังวะพี่น้องเอ้ย <laughs> ป่าเข่งตื้นน้ำนะ เบิ่งเนี่ย โอ้ <laughs> อยู่ขอบสระนะครับ <laughs> ขอบสระป่าบืนคักยังวะ <laughs> โอ้เดี๋ยวถ้ามืออื่นมันสิ บ่แม่นสิเต็มถังอีกผุนหรือเบ็ด ว่าเต็มถังแท้ๆวะ ฮะ ยังอีก ฮะ โอ้ฟังเสียงอึ่งนะครับโอ้ม้วนม้วนยังวะ <laughs> พูดอะ ขึ้น โอ้สะอ่อนเนาะเสียงอึ่งน้ำบ้านเฮานะครับไก่จังซี่แหละ พูดละ <laughs> มา
ยายไปหาอื่นอยู่
ฮะ
ยาย
ไปหาอื่นอยู่เหรอ โอ้ โอ้ได้ซ้ำนี่กับบ่แม่น โอ้ได้หลายคาบนะครับนี่ <laughs> ต้มใส่ใบมะขามอ่อนมึงเด้ พูดสะอ่อนคักเอาเบียถือ <laughs> ไปบัดที่เนี่ยเฮาเมื่อบ้าน <laughs> ไป